ครับอ่าผมเรือลอยอังคารนะครับผมอ่าจุดเรือลอยอังคารผมเนี่ยอ่ามีให้เลือกสองขนาดนะครับ ขนาดกลางนะ ราคาอยู่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ขนาดกลางเราเนี่ยจะจำกัดอยู่ไม่เกิน สิบห้า คนนะครับ อ่าเราออกไปเนี่ยคือจุดเนี้ยคือออกไปคือต้องให้พ้นแนวน้ำแห้งแนวเขื่อนนะครับให้พ้นแนวเขื่อนนะ แล้วก็ลำใหญ่เราเนี่ยจะราคาอยู่พันห้านะครับ นั่งได้ประมาณ สามสิบกว่าคนขึ้นนะครับ ไม่เกิน สี่สิบ คนนะ อ่าเรือเราเนี่ยออกไปนะครับ คือหนึ่งต้องพ้นแนวน้ำแห้ง พ้นแนวเขื่อนนะครับ เพื่ออาทิตย์ที่เราลอยไปเนี่ยไม่สามารถจะโผล่ให้คนเห็นได้หรือซัดเข้าฝั่งได้นะครับอ่าอย่างณจุดวัดหงษ์ทองเนี่ยน้ำแห้งถึงนะครับ เพราะจุดเราเนี่ยเป็นทะเลอ่าวไทยนะ ทะเลอ่าวไทยเรามีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับอ่าตรงจุดวัดเนี่ยน้ำจะแห้งถึงนะครับ และจะมีเขื่อนฝาง แต่จุดเรือที่เราพาไปนะครับหนึ่งนะครับ ท่านต้องให้พ้นแนวน้ำแห้งพ้นแนวเขื่อนนะ เพื่ออาทิตย์ที่เราลอยไปไม่สามารถจะโผล่ให้คนเห็นได้ หรือซัดเข้าฝั่งได้นะครับอ่าอีกประเด็นหนึ่งเลยคือเรารับประกันความปลอดภัยนะครับผมอ่าคนที่ลงเรือลอยลอยอังคารกับเราเนี่ยเราจะพาท่านไปคือความปลอดภัยต้องมาอันดับแรกนะครับ ถ้าเราคิดว่าไม่แน่ใจจริง เราจะไม่เอาเรืออ่าไม่เอาพาเรือเอาคนออกนะครับ เพราะว่าความปลอดภัยมามาเป็นอันดับหนึ่งนะ แล้วก็รับประกันทุกรอบครับว่าต้องปลอดภัยนะครับ แล้วท่านอ่าต้องการนะครับสอบถามนะอ่าโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ ห้าศูนย์เจ็ด เก้าเก้าสองสี่ นะครับอ่าโทรสอบถามรายละเอียดได้ทุกอย่างทุกเรื่องนะครับอ่าเรื่องสะดวกเราเนี่ยคือเราพร้อมพร้อมเมื่อไหร่มาได้ตลอดเวลานะครับ โทรสอบถามผมได้นะ ที่เบอร์ที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ